ครับวันนี้เรามาดูกย15นะครับทำอะไรได้บ้างนี่มาดูไฟหน้า ใน TikTok นี่ค่อนข้างจะเยอะมากนะครับก็เอามาขัดไฟหน้ากันนะครับก็อันนี้น่าจะผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะขัดมากหรือน้อยอันนี้แลกเกอร์มันแตกเลย แตกลายงาเลยนะครับก็มีปัญหา สองข้างเลยลูกค้าบอกดู TikTok มากำลังฮิตก็เลยทำตาม ปรับเขาให้ทีนี้สีนี่อาจจะมีโดนบ้างนะครับก็ ถ้าเกิดโดนสีน่าจะอันตรายเหมือนกันนะถ้ามันเป็นแบบนี้นะครับก็ระวังนิดนึงนะครับก็วันนี้จะแก้ไขยังไงก็คือเดี๋ยวลองลงกระดาษทรายขัดออกก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะชักเงาขึ้นมาได้มากน้อยขนาดไหนเดี๋ยวมาดูกัน ก็แก้ไขเรียบร้อยนะครับก็เอาคืนมาได้ประมาณหนึ่งนะครับก็มี ละลายบ้างนะครับเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยอันนี้ไม่ออกเลย ขนาดขัดกระดาษทรายนะครับเนี่ยละลายเห็นไหม รูปไม่สะดุดเลยละลายมันซึมเนาะ แต่อันนี้เป็นจากการใช้งานนะรอยแตกแต่อันนี้น่าจะเป็นจากยากันยุงกย15คืนนี้ก็ลดลำบากหน่อยยุงกัดแล้วเนี่ยกยหมด เดี๋ยวสำหรับเรื่องกย15นะครับใน TikTok ทั้งหลายเนี่ยเขาอาจจะใช้แค่นิดเดียวหรือพอประมาณนะครับอันนี้อาจจะเยอะเกินไปยังไงก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าเราไม่เคยลองมาใช้กับรถนะครับแต่ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าไฟเนี่ยถ้าเป็นโดนสีขึ้นมาเนี่ยอาจจะเป็นแบบนี้ถ้ามันเป็นแบบนี้อาจจะต้องทำสีก็ได้นะครับก็ระวังนิดนึงนะครับจะทำตามเขาก็อาจจะต้องศึกษานิดนึงนะครับก็ระวังไว้ด้วยนะครับก็สำหรับใครที่สนใจนะครับให้คำปรึกษาคำแนะนำเรื่องของการใช้งานรถที่มีปัญหานะครับเช่นอย่างนี้เราสามารถแก้ได้มันก็โอเคแต่ถ้าเกิดแก้ไม่ได้เราก็จะคุยกับลูกค้าตรงๆเนาะแต่ปัญหาไหนแก้ได้ก็พยายามจะแก้ให้ลูกค้าให้หมดนะครับขอบคุณครับ